ชวนโกโก้ไปเที่ยวดีกว่า ลูกดอก ขอพาโกโก้ไปเที่ยวนะ
เอาสิ
โกโก้เราไปเที่ยวกันดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ตามฉันมา วันนี้ฉันจะพาไปทะเลนะ ลงไปว่ายน้ำทั้งชุดแบบนี้นี่แหละ
ได้เลยนุช รอด้วยนุช ไปไงอ่ะ
ขับรถไป
โอเคโอเค
พร้อมนะ
พร้อม แต่นุชขับดีๆนะไม่เอารถลงทะเลนะ ได้ข่าวว่า วันก่อนเจ้านายลูกดอก ขับไปทะเลเอารถลงไปทั้งคันเลย ถึงแล้วเหรอ โอ้ยห้องโอ้ยนุชนุ้ย โกโก้ยังไม่เคยมาทะเลเลยโอ้
เราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
ได้เลยนุช
ว่าแต่นายว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
เป็นซีนุช โอ้โห สนุกมากเลย โอ้นุชนุชนุชว่ายน้ำเป็นว่าโอ้
สนุกจังเลย สนุกจังเลย
สนุกมากเลยโอ้โห อืม จริงๆนุชน่าจะพาโอริโอมาด้วยนะ
ทำไมล่ะ
ไม่น่าจะสนุกนะ
แต่โอริโอเป็นแมวนะ เขากลัวน้ำ
อ๋อ เหรอเขากลัวน้ำเหรอ
ใช่ ก็เขาเป็นแมวเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเรามาวิ่งเล่นกันดีกว่า โกโก้โกโก้
ว่าไงโน้ต
เดี๋ยวเราอะไปวิ่งเล่นกันนะ
โอเคโอเค โอ้สนุกมากเลย รอด้วยรอด้วยโอ้ย รถวิ่งวิ่งไวจัง
นายนี่ก็เดินช้าจัง
อืม
ฉันอุ้มเลยแล้วกันนะ
โอ้ยโอเคโน้ตโอ้สบาย รถแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยอืม ว่าแต่ เสร็จจากนี่ไปไหนต่อ
ไปกินข้าว
โอ้ยโน้ตใจดีพาไปกินข้าวด้วยโอ้ย
ฉันว่านะเดี๋ยวฉันเริ่มหิวแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันละ
มาเลยโน้ต
แล้วฉันน่ะก็กลับขับรถ แบบกลับรถไม่เป็นน่ะ
ไปเลย โอ้โห
โอ้
ว้าย
ย
กลับมาที่เดิมอีกแล้วโน้ต
ฉันขอโทษฉันขอโทษ
โอ้ โน้ต
ฉันจะปรับปรุงใหม่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขับรถตกทะเลไม่ใช่เหรอ
ใช่โอ้ยนี่เขินมาเขียวมาเลย
ขอโทษนะ เบรก
เลี้ยวสินุชถอยก่อนถอยก่อน โอเคแล้วก็เลี้ยวโอ้ เลี้ยว
ขอโทษทีนะที่นายจะต้องมาเสี่ยง
โอเค
นี่ย
เอ๊ะขึ้นมาได้แล้ว ว่าแต่ไปกินร้านอะไรอ่ะ
ฉันเล็งเอาไว้แล้วว่าจะเป็นร้านอะไร
ให้ระวังคนด้วยนุช อ้าวถอยไปไหนอ่ะ ถอยไปไหนอ่ะ
เกือบไปนิดนึง
อืมถึงยังอ่ะ ถึงแล้วเหรอ อ๋อร้านนี้เหรอโอเคโอเค ห้องห้องห้อง
เชิญสั่งได้ตามสบาย
นุช อืม อืมในนี้แอร์เย็นจังเลยนุชอืม
มา เดี๋ยวเรา กลับขับรถกลับบ้านกันดีกว่า
อ๋อสนุกมากเลยนุชขอบคุณนะ โอ้ย
บ๊ายบายนะ
โอ้ย เจ้านาย เจ้านายผมกลับมาแล้ว สนุกมากเลย
แล้วก็กลับเข้าบ้าน